สวัสดีค่ะ ชื่อนุชนาถ พรหมเอี่ยมนะคะ หรือครูเป้ เป็นนักกิจกรรมบำบัด ทำงานอยู่ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำการส่งเสริมทักษะด้านภาษา ซึ่งทักษะด้านภาษานะคะ แบ่งออกเป็นสองด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือเรื่องของความเข้าใจภาษา และด้านที่สองก็คือเรื่องของการพูดหรือการแสดงออกทางภาษา สำหรับกลุ่มเด็กในวันนี้จะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือเด็กที่ยังไม่พูดและยังไม่เข้าใจคำสั่งนะคะ ส่วนเด็กกลุ่มที่สองคือเด็กที่ยังไม่พูดแต่เริ่มเข้าใจคำสั่งนะคะ ข้อที่สามก็คือเด็กที่เข้าใจคำสั่งและเริ่มพูดสื่อสารง่ายๆได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมในเด็กแต่ละประเภทกันนะคะ ค่ะสำหรับกรณีที่หนึ่งนะคะ ก็คือเด็กยังไม่พูดและเด็กก็ยังไม่เข้าใจคำสั่งนะคะ เราก็จะให้เด็กทำตามคำสั่งโดยที่คำสั่งก็คือเป็นคำสั่งง่ายๆในชีวิตประจำวันว่าจะเป็นสวัสดีปรบมือบายบาย หรือแบมือขอนะคะ แต่ในที่นี้เดี๋ยวเราจะลองให้น้องทำตามคำสั่งสวัสดีก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูเขาจะสั่งคำสั่งสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เมื่อสั่งคำสั่งปุ๊บ ปรากฏว่าเด็กยังไม่เข้าใจนะคะ ต่อไปเราก็จะให้การช่วยเหลือโดยการที่ให้ครูเขาเป็นตัวอย่าง หรือให้เด็กเลียนแบบท่าทางของคุณครูเขานะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เมื่อเด็กยังไม่ตอบสนอง ยังไม่ทำนะคะ ต่อไปครูเขาก็จะให้การช่วยเหลือที่มากขึ้น โดยการจับเด็กทำนะคะ เพื่อให้เด็กเข้าใจคำสั่ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เมื่อเด็กทำได้นะคะ เราก็จะให้ของเล่นหนึ่งชิ้นนะคะ เพื่อเป็นรางวัลนะคะ เราก็จะทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเด็กจะเข้าใจคำสั่ง แต่ถ้าเมื่อเด็กเริ่มเข้าใจคำสั่ง เราอาจจะลดการช่วยเหลือลง เหลือแค่เป็นการอ่ะสาธิตให้ดู หรือทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้าเด็กเริ่มเข้าใจ แต่ถ้าเด็กยังยังไม่เข้าใจ เราก็จะให้การช่วยเหลือโดยการจับเด็กทำในทุกครั้งไปนะคะ
สวัสดีค่ะ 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 เก่งมากเลยค่ะ เอาของเล่นไปได้ค่ะ เอาใส่ได้เลย ค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า เก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะ ไปใส่ได้เลย
สำหรับกรณีที่สองนะคะ ก็คือเด็กยังไม่พูด แต่เด็กเริ่มเข้าใจคำสั่งมากขึ้นนะคะ เราก็จะสอนเกี่ยวกับการเรียนรู้คำศัพท์ โดยที่เป็นสิ่งของก่อนนะคะ สิ่งของก็คือสิ่งของที่เจอในชีวิตประจำวันบ่อยๆ ว่าจะเป็นอาจารย์ ช้อน แก้ว แปรงสีฟัน หรือเป็นพวกเสื้อกางเกงรองเท้าให้กับเด็กนะคะ ซึ่งเป็นของที่เราสามารถหาได้เองที่บ้านนะคะ โดยการนำมาวางสองตัวเลือกนะคะ แล้วให้เด็กหยิบตามที่เราบอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
อันไหนแก้วน้ำคะ ยังไม่ใช่นะคะ
เมื่อเด็กไม่เข้าใจนะคะว่าสิ่งที่เราต้องการให้เด็กหยิบคืออะไรนะคะ เราก็จะให้การช่วยเหลือโดยการที่เอาสิ่งของที่เราต้องการไว้ใกล้มือเด็ก เพื่อให้เด็กง่ายต่อการหยิบนะคะ
อันไหนแก้วน้ำคะ เก่งมากค่ะ
เราจะทำซ้ำวนไปเรื่อยๆนะคะ
อันไหนแก้วน้ำคะ
จนกว่าเด็กจะเข้าใจและหยิบได้ถูกต้องด้วยตัวเองนะคะ
ยังไม่ใช่ค่ะ อันไหนแก้วน้ำคะ เก่งมากค่ะ อันไหนแก้วน้ำคะ เก่งมากเลยค่ะ
ส่วนข้อที่สามนะคะ ก็คือเด็กเข้าใจคำสั่งและเริ่มพูดสื่อสารง่ายๆได้นะคะ เราก็จะให้เด็กบอกชื่อสิ่งของเช่นเดิมนะคะ สิ่งของที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันนะคะ ให้เด็กตอบชื่อสิ่งของที่เราหยิบมาให้ดูนะคะ
อันนี้อะไรคะ
น้ำ
ยังไม่ใช่ค่ะ อันนี้แก้วหรือจานคะ
แก้ว
เก่งมากค่ะ
โดยที่ถ้าเด็กยังตอบไม่ได้นะคะ เราสามารถให้ตัวเลือกได้ เพื่อให้เด็กนะคะ เลือกมาตอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ และอีกกรณีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวลองดูพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าเด็กสามารถพูดชื่อสิ่งของนั้นได้นะคะ เราก็จะถามต่อ อ่า ให้เด็กบอกหน้าที่ของสิ่งของว่าสิ่งของนั้นอ่ะ อ่า ใช้ยังไงก็ได้นะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
ช้อนค่ะ
ช้อนเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ตักข้าว
เก่งมากค่ะ
เมื่อเด็กสามารถพูดชื่อบอกหน้าที่ของสิ่งของได้นะคะ
อันนี้คืออะไรคะ ดินสอเอาไว้ทำอะไร
ผู้ปกครองก็อาจจะเชื่อมโยงไปเรื่องของสี
เก่งมากเอาไว้เขียนใช่ไหม
เรื่องของตัวเลข เรื่องของภาพผลไม้หรือเรื่องของภาพสัตว์นะคะ
ไหนอันนี้คืออะไร
เพื่อที่เด็กจะได้มีข้อมูล
แปรงสีฟันเอาไว้ทำอะไรคะ
ใน
เอาไว้แปรง
สิ่งของอื่นๆเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ใช่ไหม เย้